อ่ะลำเลียงหอมขึ้นรถ รถคันนี้ใส่ได้จักตันเนาะ ถ้าเต็มนี่แม้เต็มไอ้5 ตัน โซเฟอร์ว่า5 ตัน ก็ได้เต็มนี่5 ตัน สูงขึ้นจากไอ้ ข้อขึ้นไป สูงจากข้อขึ้นไปอีกจักประมาณจัก ศอกหนึ่งว่าตี ศอกหนึ่ง แล่นลงมาพ่นได้นี่รถนี่แห้งยางหักได้นี่5 ตันดินยุบๆนี่
รถนี่แต่งมาเฉพาะโดยเฉพาะนะครับ
รถแต่งมาเฉพาะสำหรับบรรทุก เสริมแหนบเสริมหยังมาเรียบร้อย โอ้ยเผาร้อยอีกต่างหาก เอาว่าบรรทุกอย่างเดียว อ๋อ
รถบ่แห้งขนบ่ได้นะครับ รถตัวนี้
ถ้ารถบ่แต่งนี่เรามาขนบ่ได้เลย
กินบ่ได้นะ
เกิดบ่ได้ แห้งบ่ถึง โซเฟอร์ใจใหญ่ <laughs> แต่ใจบ่ใหญ่ปอดบ่ใหญ่นี่มาบ่ได้เนาะ
โอ้ยป้าละบาด ดีไปส่งคนนี้ เดี๋ยวมันกระโดด
แป้งนี่ได้ประมาณจักตันนี่ แป้งที่รถจอดอยู่นี่ ได้จะขั้นรถครับนี่3 คันเลยมันวะแป้งนี่ได้3 คันรถ ต้นนี้ตัวอย่างหอมว่าสั่น รถคันนี้มีแต่หอมใส่นี่ละพี่น้อง ตอนแรกผมก็สงสัยเอามาแขวนไว้หยังสันดอกว่า แขนทั้งสองข้างทำได้ มาให้เบิ่ง เพื่อพี่น้องจะได้เห็นว่าเวลาเพิ่นแขวนเนี่ย เป็นตัวอย่างหอมว่ารถคันนี้มีแต่ใส่ซ้ำนี่เด้อ ครับไม่ได้ใส่ซ้ำนี่ นี่คือหัวหอมครับหัวหอม โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆมีแต่หัวใหญ่ๆ เกือบ15 ตันแล้ว พ่นเดียวประมาณ20 ตัน หอมสด เก็บเบิดครับ เก็บเบิดครับ บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวสิไปเบิ่งพี่น้องกินข้าวมาเนี่ย พ่นนี่เบิดแล้วครับพ่นนี่เบิดแล้ว พ่นนี่เบิดแล้ว บานี้มาเบิ่งบานี้พี่น้องสิกินข้าวโชว์เด้อ พี่น้องกินข้าวโชว์ มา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 พี่น้องมา โอ้มากินข้าวมันไก่อยู่ทงไห้ทงหน้าบ้านี้ อยู่พ้นผัก
มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเดินกินข้าวครับ เดินกินข้าว ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่แซ่บๆครับ ข้าวมันไก่แซ่บๆข้าวมันไก่แซ่บๆ เอามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ หอมเข้าไปในกล่องเลยบ้านี่ หอมเข้าไปในกล่องเลยเฮ็ดจังไดนี่เฉพาะน้ำซุปนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อ หอมแห้งพี่น้องหอมแห้งหอมน้ำซุปแห้ง มาในโต๊ะ ไอ้ที่ราดเขานี่ก็อย่างก็ฮึ น้ำจิ้มบ่ครับ น้ำจิ้มกับ นัวๆครับนัวๆโอ้ มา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 พี่น้องมากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกัน บ่เป็นหยังครับใส่ซ้อนครับใส่ซ้อนครับใส่ซ้อน ใส่ซ้อน ดูแลดูแลดูแล เฮ็ดเวียกแล้วก็มากินข้าวบัดนี้กินง่ายๆนี่ล่ะ กินง่ายๆลาบก้อยไปกินอยู่บ้านเด้อ ตอนนี้กินข้าวมันไก่ก่อนครับ เบิ่งพี่น้อง ตักน้ำซุปครับนี่เบิ่งแต่สีก็โหเข้มข้นอย่างคักเลย โอ้ น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุป น้ำซุปครับน้ำซุปต้นนี้ก็คือน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ ตักแบบบ่บรรยาบรรยังเลย สองทัพพีพุ่นไหม มีอยู่เจ้านี่เจ้าเดียวเด้อนี่เด้อ ใส่สองทัพพีครับ อย่างแซ่บเลยพุ่นน่ะ บ่ได้แพงน้ำจิ้มครับ เอา พาพี่พาน้องมากินข้าว กินครับกิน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 ครับกินกิน เฮ็ดเวียกแล้วก็กินข้าวตัวบัดนี้ ครับ แซ่บๆเหลืออีกโพนหนึ่งมันแล้วแม่นบ่ เหลืออีกโพนหนึ่งกินข้าวก่อนเอาเหงื่อเอาแห้งก่อน กินแบบนี้ล่ะ เบิ่ง พาพี่น้องมากินข้าวบ่ต้องอายเด้อครับกินข้าว ครับ บ่อายของกินบ่ต้องอายครับ นี่ล่ะเวลามาเฮ็ดเวียกกินข้าวจังซี่พี่น้องกินง่ายๆ เพราะว่า ครับ โอ้คนน่ะ
กินข้าว
กินข้าวแล้วว่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ไปถือมาจานหนึ่งมากิน
ซ้อนบ่ต้องซด
ซ้อนบ่ต้องซดโอ้ยนั่นแหละถือใจผมคักแบบนี้น่า สุดยอดเลยสุดยอดเลยแซ่บบ่แซ่บบ่ย่างแซ่บมันบ่ครับย่างแซ่บ
แซ่บ
ย่างแซ่บย่างแซ่บ อ้าว อันนี้พี่น้องกินข้าวหลังจากที่ กู้หอมแล้วแต่ว่าเขาว่ากู้แล้วนี่แล้วแต่พ่นนี่อีกพ่นหนึ่งมาแล้ว อีกพ่นหนึ่งมาแล้วถึงเวลากินก็กินครับถึงเวลากินก็กิน โอ้ เส้นแซ่บเส้นแซ่บครับพี่น้องเส้นแซ่บ